สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่อ๊อฟกกอก เช้านี้ก็มาเลาะสวนมันที่สวนยางเล็กนะคะ ว่าออกหรือยัง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ นี่นะคะ ออกเรียบร้อยค่ะ ออกทุกต้นด้วยนะคะ นี่ นี่นะคะ มันสำปะหลังที่เราปลูกไว้ ออกหมดแล้ว แต่เราต้องเคลียร์หญ้านี่แหละค่ะก่อน นี่นะคะ หญ้าตรงสวนตรงยางนะคะ เราต้องจัดการก่อน โอ้ อันนี้ต้องได้ไม่ได้แล้วค่ะ FC สุดยอด รกมาก ชื่นใจเลยค่ะนะคะ ดูมันสำปะหลัง ออกแบบสวยจริงๆค่ะทุกคน นี่ นี่ โอ้โห งามมาก เดี๋ยวก็ได้ดายหญ้าแล้วค่ะนี่ อีกประมาณอาทิตย์ 2 อาทิตย์ประมาณนี้แหละ ก็เคลียร์หญ้ามันนะคะ ตอนนี้ก็จะเอาหญ้ายางก่อน แล้วก็หาตัดนะคะ ไม้พวกไอ้นี่ หมากถั่วแฮนะคะ FC กินได้อยู่แต่จะตัดทิ้งมันแย่งอาหารต้นยางนะคะ นี่ ถั่วแฮ วันนี้ฝนตกก็เลยไม่ได้มากรีดยาง แต่มันก็กรีดได้อยู่นะคะ ถ้าเราจะกรีดก็กรีดได้ โอ้ งามงามงามนะคะ นี่เดี๋ยวเราลงมาดูใกล้ๆ มันของเรา โอ้โห อันนี้เราก็ปลูกเอาเองนะคะ อ้าว แย่แล้ว ทำไมไม่มีใครเสียบเนี่ย ไม่น่าละเนาะ น้องอันก็ไม่เสียบ ใครก็ไม่เสียบ มันจะออกอยู่บ่พี่น้องเอ๋ยนี่ มันโดนแล้วเนาะ แต่คุณแม่ก็จะเสียบไว้ลองดู ถ้ามันขึ้นก็ขึ้น ถ้าไม่ขึ้นก็แปลว่าไม่ขึ้นนะคะ ตากแดดหลายวันแล้ว เพิ่นลืม เพิ่นลืม โอ้ เสียบไปเสียบมาก็ลืมเนาะ ถ้าไม่งั้นเราก็ตัดเอาใหม่นะคะมาเสียบ ยังไม่ได้เลาะก็เป็นแบบนี้แหละบางทีอาจจะหลงนะคะทุกคน เด็กๆก็ไม่เสียบแล้วบัดนี้ โอ้ยออกดีจัง เดี๋ยวสายๆก็จะมาเลาะให้ทั่วอยู่ว่า ตรงไหนบ้างเขาอาจจะลืมเสียบก็ได้นะคะ อันนี้ก็เครือนะคะนี่ต้องเอาอะไรมาตัดออก เพราะว่าเดี๋ยวมันดึง ต้นยางต้นอะไรนะคะนี่เดี๋ยวเรามาดึงดูมันได้ไหม ต้องได้หากรรไกรโอ้แน่นมากเลยค่ะอันนี้เครือขนนะคะนี่ แน่นจริงๆแต่ละต้นก็จะมีเครือนะคะหุ้มอยู่ รกมากพวกหญ้าก็โอ้โหนี่ ก็จะเป็นปุ๋ยต่อไปนะเนี่ย หญ้าตามพื้นนี่มันถ้ามัน ย่อยสลายมันก็จะเป็นปุ๋ย เพราะว่ารกมากค่ะนะคะตอนที่เรามาตัดมาถางเนี่ยโอ้โหรกจริงๆ เดี๋ยวก็กลับบ้านไร่ก่อน เดี๋ยวจะตัดมาสักหนึ่งตะกร้านะคะทุกคน ตัดละมันมาหนึ่งตะกร้าเพื่อที่จะเอาไปเลาะ เสียบตรงที่มัน เสียบไม่ได้อ้าวเห็ดอะไรเนี่ย โอ้โหเยอะจัง เจอเห็ดด้วยเดี๋ยวไปเลาะดูเห็ดที่นู่นด้วยนะคะ นี่ อันนี้ เห็ดหญ้าหรือเปล่า นี่นะคะโอ้หลายดอกเชียวนะคะ ฝั่งนี้ก็มีนะคะนี่ เห็ด แต่เราก็ไม่กินสุ่มสี่สุ่มห้านะคะ นี่ โอ้อากาศดีมาก ตรงนั้นพ่อนิ่ม เพิ่นมา ทางปุ๊บนี่มีเจ้าของเยอะทันทีเลยนะเนี่ย อันนี้พ่อนิ่มก็ตัดเบื้องต้นแต่ยังตัดไม่หมด ก็จะให้เพื่อนมาตัดหมดอยู่นี่ ถ้าตัดปุ๊บนะคะก็จะขึ้นยอด ก็จะมีคนมาเก็บเยอะเหมือนกันถ้าเราไม่ตัดนี่ไม่มีใครเป็นเจ้าของนะถ้าตัดปุ๊บนี่ก็เจ้าของน่าจะเยอะมาก อันนี้เป็น ของคุณแม่เองนะคะนี่ที่ปลูกไว้1 2 3 4สุดขอบเลย เพราะว่าแต่ก่อนนี่ชอบกินชะอมก็เลยปลูกทั่วนะคะนี่ปลูกทั่วหมดเลย และหญ้านี่ก็คือเหมือนกันนะคะหญ้า ก็ขึ้นเต็มเลยนู่น พ่อนิ่มก็เอาไฟไปลวกต้นชะอมเดี๋ยวมันก็ขึ้นอีก นี่นะคะหญ้าเป็นหญ้า อะไรนะ กินรีสีม่วงนะคะเอาไว้เหมาะสำหรับกับการ เลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะคะมีสวนหญ้าแบบเยอะมากค่ะ ตรงไอ้นู่นก็เหมือนกันหญ้าทั้งหมดตอนนี้นะหญ้าขึ้นเต็มอยู่ค่ะ อะไรก็กินไม่ทน ว่าจะไถทิ้งก็เสียดายอยู่ตอนปลูกก็ ว่าจะไถทิ้งปลูกมันดีหรือเปล่าละมันก็ยังนะคะ ไม่รู้จะปลูกอะไรดีตอนนี้ หรือว่าจะคงไว้หญ้าเหมือนเดิมหรือเปล่า หญ้านี่คือเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ จากเราปลูกน้อยๆ คราวนี้มันเป็นดอกแล้วมันร่วงขึ้น มันก็โอ้โหเต็มสวนนะคะ ดูนะคะหญ้า นี่ ถ้าใครมีวัวมีควายโอ้ยนะคะ หวานแล้วพี่น้องเอ๋ยล่ะ <laughs> แต่สำหรับคุณแม่ไม่มีนะคะ แต่ไม่แน่ค่ะในอนาคตเนาะ เราก็ทำสวนผักสวนหญ้าอยู่แบบนี้แหละ เสียดายนะคะ ปลูกไว้แล้ว ถ้าจะไม่ไถทิ้งก็คิดอยู่นะคะ คิดกับพ่อนิ่มอยู่ว่าไถทิ้งดีไหมหรือว่ายังไงเนาะนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสับปะรดก่อนนะคะ ว่ามีผลไหม เพราะว่ามันร่มเนาะร่มเงา มันก็เลยต้องลูกไม่โตนะคะ แต่ว่าหวานนะคะ ทุกคน โอ้ เยอะมากเลยนะคะเนี่ย น่ารักซะด้วยนะคะ อันนี้เขาเรียกว่ามนัตตาเขียวนะคะ แต่ว่ามันสุกก็หวานมาก เพราะว่าซื้อพันธุ์มานะคะ อันนี้ คุณแม่ซื้อมาเท่าไหร่นะ100 กว่า 200นี่แหละ โอ้ นี่นะคะ นับ1 2แล้วก็3นะคะ สับปะรดป๊าดออกดกมากเลยค่ะเนี่ย ดกจริงๆ 4แล้วก็5นะคะ ทุกคนนี่5มันกินขี้วัวด้วยเนาะ6นะคะนี่ โอ้ป๊าดนู่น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 7อันนี้นะคะนี่ นี่7โอ้โห เยอะมากเลยค่ะ เป็นเยอะมาก7แล้วก็8นะคะ9 10นะคะ อันนี้ลูกโตมากนะคะเนี่ย แต่ว่าหวานนะคะ หวาน โอ้ นี่นะคะ อันนี้ใหญ่จริงๆ เท่ากับที่เราไหว้เลย ถ้ามันโดนแดดบ้างมันคงลูกใหญ่มากค่ะ เดี๋ยวเราก็หักเอายอดไปเสียบเรื่อยๆได้นะคะ นี่ไง นี่ไงนะคะ ทุกคนป๊าดสุดคุ้มนะคะ กินไม่รู้กี่ปีละ เราหักเอาแขนงเข้าไปเสียบๆก็ได้นะคะ โอ้โห กิ่งยางก็หัก อันนี้เราเอาไปทำฟืนเลยนะคะ ทุกคน นี่ นี่ นี่ได้แล้วนี่ ถ้าหาเก็บเอาก็น่าจะได้เป็นล้อนะคะ เดี๋ยวค่อยมาเก็บเอาไปกองไว้นะคะ นี่ โอ้ เดี๋ยวลงไปบ้านไร่ก่อนนะคะ เราจะทำงานอะไรดีวันนี้พ่อนิ่มบอกว่างานแรกจะทำอะไรดีนะคะ ก็คงจะประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอฝาก FC ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ก็ขอสวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ